สบายดีเด้อทุกคน มื้อนี้มาเบิ่งรถตัดอ้อยวะตัดอ้อยสินะพี่ เออบ่มีคือมีรถตัดอ้อยดีแท้บาดนี้พุ่นอ่ะ เออเออ ไปเลยโอ้คือดีแต่ว่าพุ่นอ่ะเอ้ยคือปวดตตตตตตตเอ้ยเป็นไหนพุ่นอ่ะ โอ้ มา ปลาหลูเป็นลาวเลยพุ่นอ่ะอู้คัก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 โอ้ คือบาดนี้ คือบ่รถไปตรงเลย หึ บ่มื้อนี้ตกบ่ได้รุ่นเนี่ย เออต่อไปสิมีอยู่ดิเนาะ เอาไม่แล้วเอามาถิ่มแล้วเอามาถิ่มแล้วเออเอามาไว้แล้วเอามาไว้แล้วคือดีแต่ว่า ไว้เสียแล้วบัดนี้ เออ โอ้ ท่าก็ท่าแล้วบัดนี้ บรรลุแล้วตัดใบออกก่อนนะบรรลุอ่ะ ตัดใบน้ำ โอ้ตัดสมัยแล้วบัด ใบก็ออกเพราะใบพุ่น ใบแห้งมันค่าวะ มันค่าใบมีดมันพุ่นหันลุยๆตักไป มันพันมันแหนนต้นมัน โอ้มันพันหลายตัวหลายหอบจนว่าแหนนจริงๆเลย หมดแล้วหมดแล้วหมดแล้ว เรียบร้อยเรียบร้อย นี่ แล้ว เอา จัดการ ไป เบื้องทางมันสิตัดก่อนบัด เอา เห็นไหม ไว้อยู่เด้อ โอ้ เอ้ยก็ตาก็ตาเร็วเอ้ยเต็มไป โอ้ยอ้อยงามเนาะมันเลยเต็มไว้เนาะ เปิด เอาเคียงตัดหญ้ามาตัดจังสีเลยตัดใบออกเลยแม่มันบ่ได้สินยากนะ แม่มันอุ่มมาก โอ้ กองไว้กองบักใหญ่เลยวะ ชีบมาเดียวมัดแอดจัด ชีบขึ้นรถ ไปต่อ มันติด แล้วตัด ใบมัน พันแล้วตัดหน่อยหนึ่ง สี่ก็ดีนี่แหละเนาะดีก็คนตัดอยู่ดีก็คนตัดหลายเท่าอยู่ ปลูกสุปีก็งามสุปี มา เออ เอ้ยไปดำ โอ้สุดยอดต้น เออ สุดยอดเลย เครื่องมือการเกษตรในครอบครัว ไปดำคือเก่าเหรอเด้อทุกคนดำคือเก่าเหรอบัด เออ มันติดดีวะ โอ้สำบายเนาะพี่น้อง สมัยสมัย มันติดวะ ติดใบมันเนาะ เฮ้ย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 โอ้เสียวเสียวเสียวบัดเสียวบัดเสียว หมดแล้วออกแล้วเออไปต่อเลย เข้าเดียว โอ้ เตรียมอีกแล้วเอามาอุ้มมาอุ้ม อุ้มมาเทศ นั่นปีนี้คาดว่าสิได้เท่าไหร่ปีนี้
มันลูกคนซื้อมาทูกกินนี่ละ
โอ้พอได้ซื้อปลาทูกินเนาะปาดเฮ็ดทุกปีบ่ครับปันอ้อยนี่
จ้า แมน
เฮ็ดทุกปีเลยเนาะ
เฮ็ด
บ่อยากหาคนมาเฮ็ดไฟบ่ครับ
หาจะท่านอย่างนี้
ผู้ใดเบิ่งคลิปนี้ก็มาหาเด้อนี่เพิ่นกำลังหาคนมาเฮ็ดอ้อยซอย
หาก็ไม่ขับรถ10 ล้อนี่
นั่นแหละครับรถ10 ล้อรถมีหมดเด้อรถตัดรถแจ้รถดันมีหมดมาเลยครับเด้อ สาวหอมครับสาวหอม ครับสาวไรอ้อยครับสาวไรอ้อยคนสวยครับบ้านโน่นที่บาทเด้อครับเด้อ เดี๋ยวเฮามาถ่ายทางนี้ถ้าเบิ่งเพิ่นสิตัดอัน ทางหน้ามันเด้อปีนี้คาดว่าสิได้เท่าใดปีนี้
มันมีคนซื้อมาทูกินนี่ละ
โอ้พอได้ซื้อปลาทูกินเนาะปาดเฮ็ดทุกปีบ่ครับมันอ้อยนี่
แม่น
เฮ็ดทุกปีเลยเนาะ
เฮ็ด
บ่อยากหาคนมาเฮ็ดซอยบ่ครับ
หาอยู่ท่านนี่
<laughs> ผู้ใดเบิ่งคลิปนี้ก็มาหาเด้อนี่เพิ่นกำลังหาคนมาเฮ็ดอ้อยซอย
หาก็ไม่ขับรถ10 ล้อนี่
นั่นแหละครับรถ10 ล้อรถมีหมดเด้อรถตัดรถแจ้รถดันมีหมดมาเลยครับเด้อ สาวหอมครับสาวหอม ครับสาวไรอ้อยครับสาวไรอ้อยคนสวยครับบ้านโน่นที่บาทเด้อครับเด้อ เดี๋ยวเฮามาถ่ายทางนี้ถ้าเบิ่งเพิ่นสิตัดอันโอ้หน้ามันเด้อ เก็บหมู่มันล่มเนาะเก็บหมู่มันล่มหมู่มันตัดบ่ได้ไว้พุ่น อ้อยสาวหอมนี่งามเนาะปีนี้ งามจังสี่สุปีบ่ครับสาวหอม หึ งามจังสี่สุปีบ่อ้อย
งาม
สิจบ
ไง
สิจบคลิปแล้วมีหยังก็สิฝากถึงอันผู้บ่าวบ่ คือว่าจากได้มาขับ10 ล้ออยู่ว่าคั่นล่ะ นี่เด้อครับเด้อให้สาวหอม เกษตรเกษตรเกษตรเอิ้น เกษตรพอเพียงตามครอบครัวครับบ่ได้จ้างเฮ็ดเอาหมด สาวหอม สวัสดีเด้อบ๊ายบายพี่น้องนะ
จ้าสวัสดีจ้า
หวัดดีหวัดดีเด้อทุกคนอู้ได้พุ่นละเพิ่นตัดเขาเดียว จังน้อยเพิ่นก็ใส่รถ10 ล้อพ่วงเพิ่นไปสุดตัวไปขาย ส่ำนี้เด้อทุกคนมาถ่ายเบิ่งเท่านี้เด้อ ถ่ายเบิ่งเพิ่นตัดอ้อย เพิ่นเอาเคียงอเนกประสงค์ตัดเอาเนี่ยละครอบครัว ของ บ่าวพี่สาวหอม เด้อ ส่ำนี้เด้อทุกคนสบายดีเด้อทุกคนเด้อพ้อกันคลิปใหม่เด้อ